สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Townsmen เกมนี้เป็นเกมแนวสร้างเมืองในช่วงยุคกลางค่ะทุกคน เกมนี้มีมานานมากแล้วเลยนะคะ โดยสร้างสถานการณ์จำลองนะคะ สมมติว่าเราเป็นท่านเจ้าเมืองผู้ยิ่งใหญ่ แต่ว่าตกอับค่ะทุกคน จึงต้องย้ายถิ่นฐานนะคะ มาตั้งหลักปักฐานสร้างเมืองใหม่ สร้างหมู่บ้านใหม่ และทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีฟาร์ม มีแหล่งขุดเจาะหาแร่ทองคำต่างๆด้วยนะคะ มีการเก็บภาษีจากชาวบ้านประชากรของเราเพื่อมาพัฒนาเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ในความสงบสุขนั้น ชาวเมืองของเราก็ยังต้องเจอเหตุการณ์ต่างๆไม่คาดฝันอยู่เสมอ อย่างเช่น อากาศภัยธรรมชาติที่มาตามฤดูกาล อาหารไม่เพียงพอ เสบียงขาด มีโรคระบาด มีโจรบุกเมือง ข้าศึกโจมตี เฮ้ย ซึ่งเราก็เป็นเจ้าเมืองจะรับมือสถานการณ์นี้ได้หรือไม่ แค่คิดเราก็รู้สึกท้าทายแล้วใช่ไหมล่ะทุกคน ถ้าอย่างนั้นเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มเล่นนะคะ เขาก็มีแมตช์พื้นที่ให้เราเลือกเล่นได้หลายโหมดเลยนะคะ เราสามารถเลือกแมตช์ที่จะสร้างเมืองได้ตามใจชอบ บอกเลยนะคะ แต่ละแมตช์แต่ละพื้นที่มีความยากง่ายแตกต่างกันไป มีให้เลือกมากมายเลยค่ะทุกคนเอาละค่ะทุกคน ทีนี้ได้เวลามาเริ่มเลือกแมตช์แล้วค่ะ เราจะเลือกแมตช์ Tutorial นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นแมตช์ที่น่าจะเล่นง่ายที่สุดแล้วนะคะ เป็นแมตช์เริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะคะ แมตช์นี้เป็นแมตช์พื้นที่เล็กนะคะ เล่นง่ายค่ะทุกคน แล้วคิดว่าน่าจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรต่างๆอยู่บ้างนะคะ เมื่อเข้ามาในแมตช์แล้วเขาก็ให้เราตั้งชื่อเมืองเลยนะคะ ทีนี้เราจะตั้งชื่ออะไรเอ่ย <laughs> อ่ะ เรามาตั้งชื่อว่า Townsmen ดีกว่านะคะทุกคน เพราะเราเล่นเกม Townsmen เพราะนั้นเราจะเป็นชาว Townsmen ค่ะ เอาเลย Townsmen
ยินดีต้อนรับสู่ดินแดน Tutorial ต่อจากนี้คุณจะได้เรียนรู้พื้นฐานของชาวเมือง Townsmen
โอ้โห เปิดวาร์ปมาก็มีคนมายินดีต้อนรับเราแล้วนะคะ เราเป็นเจ้าเมืองนี่คะเนาะ เลื่อนซ้ายขวาด้วยหน้าจอนะคะ แล้วก็ซูมเข้าซูมออก ดูเหมือนจะเล่นง่ายนะคะ เขาบอกว่าเมืองปราสาทนะคะ เป็นแหล่งสำคัญที่สุดนะคะ และเป็นที่เก็บคลังโกดังแห่งแรกของเรานะคะ เราสามารถมอบหมายหน้าที่ให้ชาวเมืองของเรานะคะ ทำหน้าที่ขนเสบียงขนส่งสินค้าได้ที่นี่ หลังจากที่เราสำรวจรอบบริเวณปราสาทของเราแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมสายฟรีนะทุกคน แต่ก็สามารถเติมเงินได้นะคะ สำหรับใช้เงินแก้ปัญหาอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> แต่ท่านเจ้าเมืองอย่างเรานะคะ เก่งกาจสามารถอยู่แล้วนะคะ เราก็จะไม่เติมค่ะ เราจะทำภารกิจเพื่อพิชิตเกียรติยศของเราเองนะคะ ฮ่าฮ่า เอาแล้ว quest แรกก็มาแล้วจ้ะทุกคน quest แรกนะคะ คือเขาให้เราสร้างอะไรเราไปดูกันดีกว่าค่ะทุกคน อันแรกนะคะ ก็สร้างกระท่อมป่าไม้ค่ะทุกคน กระท่อมของป่าไม้ ถ้าเราสร้างสิ่งก่อสร้างเหล่านี้นะคะ เราก็สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ได้ด้วยค่ะทุกคน เราก็จะได้มีไม้นะคะ เพื่อมาทำก่อสร้างพัฒนาหมู่บ้านของเราค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกทำเลที่ตั้งนะคะ ว่าเราจะเอาไปลงตรงไหนดีนะคะ ทำเลที่ตั้งจะสร้างบ้านกระท่อมนะคะ ต้องสร้างให้อยู่บริเวณใกล้ๆกับ ที่ที่มีต้นไม้เยอะๆดีกว่าเนาะ เราไปเลือกดีกว่า สร้างตรงไหนดี เดี๋ยวดูก่อน เลือกใหม่ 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 เอาวันนี้นะคะ ไปสร้าง ตรงไหน ตรงนี้ไม่เอา ไม่เอา ตรงนี้แถวๆนี้ดีกว่านะ แถวๆนี้มันใกล้เมืองไกลเมืองหน่อย เพื่อเราจะต้องแบบว่าฟาร์มต้นไม้นะคะ สร้างไปก่อน ทีเนี้ยชาวเมืองของเรานะคะ สังเกตนะคะ ชาวเมืองของเราเนี่ยก็จะเดินมาสร้างนะคะ ชาวเมืองของเรามี2คนนะคะทุกคน2คน วาร์ปมาสร้างแปลงกายนะคะ แล้วก็เดิน ทีนี้เรา อยาก speed อะ speed ให้ไว เรากด speed เลยดีไหม <laughs> มี speed อยู่60อะ แต่ก็คือแบบ จะเก็บไว้ดีไหมนะ เดี๋ยวดูก่อน เขาไปไหนนะ อ๋อ ไปเอาอุปกรณ์การก่อสร้างค่ะทุกคน โอ้โห คือแบบ โอ้ย ยาวไกล อีกยาวไกล เดินเหนื่อยมาก ในอนาคตนี่เราจะต้องทำถนนหนทางให้กับประชากรของเรานะคะ กดไปเลยค่ะ กด speed เพื่ออะไร เพื่อให้แบบรวดเร็วทันใจ เสร็จไวๆนะคะ ดูดิคะ แป๊บเดียว โอ้ สร้างเสร็จแล้วทุกคน รางวัลภารกิจส่วนใหญ่ที่เราจะได้รับนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเกียรติยศนะคะ เปิดรับภารกิจของเราดีกว่าค่ะ ก่อนหน้านี้ที่เราทำภารกิจเราก็รู้นะคะ ว่าเราจะได้อะไร เราได้มงกุฎ5นะคะ ขนมปัง 20 ชิ้นค่ะทุกคน เพื่อความมีอำนาจและยังสามารถนำมาใช้ในยามวิกฤตได้ด้วยนะคะ และณเวลานี้นะคะ มีความรู้สึกว่าประชากรของเราจะไม่เพียงพอแล้วค่ะทุกคน เราจะต้องมีการสร้างบ้านเพื่อเพิ่มประชากรของเรานั่นเองนะคะ และแล้วเราก็ได้ภารกิจใหม่นะคะ โดยการสร้างบ้านนะคะ และได้มงกุฎ5 แล้วก็เงินนะคะ เป็นจำนวน 250 เหรียญค่ะทุกคน แต่ณที่เห็นณตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ประชากรของเรานะคะ มีประชากรแค่2คนเท่านั้น แล้วซึ่งทุกคนนั้นก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ ก็มีงานที่ทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหยิบยืมนะคะ มอบหมายหน้าที่ให้เขามาสร้างบ้านตรงนี้ให้ใหม่นะคะ แล้วก็ต้องหยุดหน้าที่ของเขาก่อนนะคะ เราต้องสร้างบ้านนะคะ 1หลังเพื่อเพิ่มจำนวนประชากรนั่นเองนะคะ เราจะเลือกทำเลที่ตั้งสร้างบ้านเพิ่มประชากรของเราโดยสร้างใกล้ๆกับปราสาทนะคะ เพื่อจะได้อยู่ในละแวกเดียวกันค่ะ ซึ่งที่สร้างบ้านของเรานะคะ มีตัวสอนง่วงนอนค่ะทุกคน เพราะว่าเราไม่มีประชากรมาสร้างบ้าน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหยิบยืมคนในปราสาทนะคะ มอบอำนาจให้เขามาสร้างบ้านให้ก่อนนะคะ ลองสังเกตนะคะ ประชากรของเรานะคะทำงานอย่างขมักเขม้นแบบจริงจังมากนะคะทุกคน แล้วมีเนี่ยค่ะบุรุษผู้ชายนะคะ ทุกคนถือหีบนะคะ สมบัติ แต่นั่นคืออุปกรณ์ในการก่อสร้างค่ะทุกคน หยิบจากปราสาทขึ้นมาก่อสร้างนะคะ และทันใดนั้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราได้ประชากรเพิ่มขึ้นมาแล้ว2คน จากนั้นเราก็มอบหมายหน้าที่นะ ให้มาช่วยงานในปราสาทค่ะ และเราก็รับรางวัลภารกิจที่เราสร้างบ้านนั้นขึ้นมา ยังไม่พอยังได้ quest โบนัสนะคะ บวกอีก 14 XP ด้วยนะ นี่แค่ภารกิจเริ่มต้นนะทุกคน ยังมีภารกิจที่เราจะต้องพิชิตอีกนะ ในอาณาจักรของเรานะคะ ก็ยังมีทรัพยากรมากมายรวมถึงช่างฝีมือที่เก่งกาจนะคะทุกคน แต่เราก็ต้องมีเสบียงนะคะ อาหารแล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็สิ่งของมากมายนะคะ เพื่อที่จะดำรงชีวิตของชาวเมืองของเราด้วยนะจ๊ะ นี่ก็คือคู่มือของเรานะคะ ที่เราจะสามารถตรวจดูนะคะว่าความเป็นอยู่ของชาวเมืองของเรา happy ดีไหม และการหารายได้เรื่องเงินของเราเกียรติยศของเรานั้นมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ยิ่งเรานะคะเพิ่มจำนวนอำนาจเงินทองนะคะ ความเป็นอยู่ของชาวเมืองของเราก็จะลดน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องยืนหยัดอยู่ที่กึ่งกลางนะคะ มีเงินและชาวเมืองเราก็ต้องมีความสุขด้วยอะไรทำนองนี้นะคะ เนี่ยมันจะมีความรู้สึก balance ถึงจะไม่มีเงินแต่ชาวเมืองของเราก็ happy นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ไม่มี quest ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราจะสร้างอะไรเพิ่มขึ้นดีนะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าเขาให้เราทำอะไร สร้างกระท่อมของชาวประมงค่ะทุกคน เป็นแหล่งอาหารของชาวเมืองเลยนะเนี่ย รางวัลที่จะได้รับคือมงกุฎ10 แล้วก็เนื้ออีก15 ว้าว รีบๆสร้างเลยค่ะทุกคน กระท่อมนะคะ กระท่อมชาวประมงหลังแรกของเรานะคะ ก็ต้องสร้างที่อยู่ใกล้กับแหล่งแม่น้ำค่ะทุกคน ขอสร้างตรงใกล้กับบริเวณปราสาทดีกว่า เพื่อจะได้เดินสะดวกนะคะ เดินใกล้ๆนะคะ ขอคนงาน1คนจ้า ไป สร้างกระท่อมชาวประมงให้หน่อยนะจ๊ะ ถึงอาณาเขต Townsmen ของเราจะเป็นพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก็ยังดีนะคะที่มีพื้นที่แหล่งแม่น้ำนะคะ เอาไว้หาปลาค่ะทุกคน เราสามารถนำปลาที่ตกได้นะคะ ไว้ตุนเป็นเสบียงอาหาร เพื่อแจกจ่ายประชาชน และก็ยังส่งขายได้ด้วยนะคะ
A few moments later.
เสร็จแล้วในที่สุดก็ได้รับรางวัลนะคะ เป็นมงกุฎ10แล้วก็เป็นเนื้อที่เป็นอาหาร15ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเขาให้เราสร้างบ่อน้ำค่ะทุกคน สร้างบ่อน้ำเพื่อประชาชนของเราจะได้มีดื่มมีใช้นะคะ นี่บ่อน้ำของเรา เอาไปตั้ง ควรจะไปตั้งแถวริมริมใกล้ๆกับหมู่บ้านที่เราสร้างบ้านให้ประชาชนดีกว่าเนาะ มีความรู้สึกว่า น่าจะตักบ่อย <laughs> และแล้วเราก็ยืมคนในปราสาทนะคะ เพื่อจะมาสร้างบ่อน้ำให้เรานะคะ เพราะว่าประชากรของเราประชาชนของเราก็ไม่เพียงพอนะคะทุกคน เอาละค่ะ จากนั้นเราก็สร้างบ่อน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รับรางวัลจากภารกิจได้เลยนะคะ รางวัลจากภารกิจส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นทรัพยากรเพื่อจะมาพัฒนาหมู่บ้านของเรานะคะ อย่างเช่นไม้แล้วก็หินนะคะ ตอนนี้ก็มีประชากรว่างอยู่1คน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถพาเขานะคะไปทำงานในปราสาทเพื่อจะช่วยงานนะคะ หยิบจับแล้วก็ขนย้ายสินค้าในโกดังนะคะ แล้วก็เราจะต้องสร้าง คนเพิ่มด้วยนะคะ สร้างบ้านเพิ่มด้วย ตอนนี้นะคะในบันทึกของเรานะคะก็ บ่งบอกว่าตอนนี้อารมณ์ของชาวเมืองของเราก็ค่อนข้างไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าเราใช้แรงงานเขาเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ เพื่อให้เขา มีความแฮปปี้ขึ้นแล้วก็ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ตอนนี้มีคำเตือนนะคะ พื้นที่ทรัพยากรเรานะคะ ไม่พอ แล้วก็ชาวบ้านของเราก็ไม่มีความสุขด้วยค่ะทุกคน ฉะนั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการโดยการเก็บภาษีจากประชากรของเรานะคะ น้อยลงนะคะ เพื่อให้ประชากรของเรามีความแฮปปี้อยู่ระดับคงที่ 50-60% นะจ๊ะ ต่อไป มี quest ใหม่ค่ะทุกคน ให้ดูอะไรสักอย่างเพื่อจะรับมงกุฎฟรี ดูเลยละกัน
A few moments later.
และแล้วภารกิจก็มาแล้วค่ะ เขาให้สร้างบ้านนะคะ ประชากรนะคะ ทุกคนเรามาดูกันว่าเราจะสร้างบ้าน ไม่เอา ไม่เอา เอาสีหลังคาสีฟ้าได้ไหม ไม่เอา ไม่เอา เอาใหม่ ไม่เอา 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 ไม่เอาอย่างนี้ เอาสีฟ้า ขอสีฟ้า เอาใหม่ เอ้ย เอานี้แหละ ใช่เลย เราจะสร้างปราสาทแล้วก็บ้านเมืองประชากรของเรานะคะ เป็นโทนสีเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราอยากได้บ้านหลังคาสีฟ้า <laughs> ทีนี้เราหยิบยืมคนในปราสาท1คนนะคะ เพื่อมาสร้างบ้านของเรากันค่ะ บ้าน1หลังได้จำนวนประชากรเพิ่มมาอีก2คนนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถสร้างได้อีกประมาณสัก 2-3 หลังนะคะ เพื่อจะได้อัพเลเวลเป็นบ้าน1หลังประชากร 4-5 คนเลยดีไหมคะ <laughs> เมื่อบ้านของเราเสร็จแล้วนะคะ ประชากรก็เพิ่มมาอีก2คนนะคะ ตอนนี้ก็ยังว่างอยู่3คน เพราะฉะนั้นเราสามารถนำเขานะคะ ไปทำงานในปราสาทได้ด้วยนะคะ เรามีประชากรทำงานในปราสาทอยู่4คนนะคะ เพื่อหยิบจับขนสินค้านะคะ จากแหล่งทรัพยากรที่หาได้ต่างๆนะคะ เข้ามาในปราสาทนะคะ แล้วก็มีชาวบ้านนะคะ ทำงานหน้าที่อย่างขมักเขม้นเลยนะคะ ตอนนี้เราสามารถสำรวจนะคะ ดูจากคู่มือของเรานะคะ เขามีให้อัพเลเวลด้วยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าอัพไปแล้วผลจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เลือกจากขั้นตอนที่1นะคะ รูปไอคอนที่1ที่2นะคะ คือใครที่เคยเล่นแล้วแล้วอัพแล้วเป็นยังไงบอกกันบ้างนะคะว่าอัพตัวนี้ดีไหมหรืออัพตัวนี้ดีนะคะทุกคน ส่วนตัวที่เลือกอัพตัวนี้นะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คืออยากได้เงินนะคะ ชอบเงินชอบทองชอบอำนาจนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อัพตัวนี้ไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอะไรนะ 25% เลยนะ การเรียกเก็บภาษีจากชาวบ้าน <laughs> นี่เรารับบทเป็นท่านเจ้าเมืองบ้าอำนาจแล้วหนึ่ง <laughs> เอาต่อไปเราก็สร้างบ้านเพิ่มประชากรอีกหนึ่งหลังนะคะทุกคน พื้นที่บ้านเมืองประชากรของเรานะคะ เราต้องการให้อยู่ในละแวกเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างติดๆกันอยู่แถวนี้นะคะ ข้างเมืองข้างปราสาทของเรานะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้เก็บภาษีได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ทีนี้เราก็หยิบยืมคนในปราสาทนะคะ มาสร้างเมือง สร้างบ้านประชากรให้เราก่อนนะคะ ประชากรของเรานะคะ ก็สร้างเมืองอย่างขมักเขม้นเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็รับภารกิจนะคะ รางวัลภารกิจจาก quest ที่เราทำนะคะ ก็เป็นมงกุฎ10นะคะ แล้วก็เป็นไม้นะคะ อีก10ค่ะทุกคน เรามาดูกันว่าอารมณ์ของชาวบ้านชาวเมืองของเรานะคะ และการเก็บภาษีมูลค่าของเรานะคะ จากชาวบ้านนั้น ได้มากน้อยแค่ไหน แล้วเราก็สังเกตนะคะว่าในคลังสินค้าในปราสาทของเราเนี่ยยังมีทรัพยากรอื่นๆอีกมากมายนะคะ อาทิเช่น ไม่ว่าจะเป็น ทรัพยากรทางด้านอาหาร เครื่องผ้านุ่งห่มนะคะ หรือแม้กระทั่งทรัพยากรต่างๆที่ เขาเรียกว่านะ ไว้สร้างพัฒนาหมู่บ้าน ต้นไม้ ไม้ แล้วก็หินนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เราสามารถสร้างแล้วก็หาได้เองด้วยนะคะ ในรูปภาพต่างๆที่มีโซ่และกุญแจล็อกเอาไว้ เราไม่สามารถที่จะดึงหรือสร้างออกมาได้นะคะ ณ ตอนนี้ แต่สามารถสร้างได้ในอนาคตค่ะทุกคน เราสามารถที่จะทำฟาร์มนะคะ หรือหาแหล่งทรัพยากรต่างๆนำมาขาย เพื่อเป็นเสบียงอาหารก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ quest ใหม่ของเราก็มาแล้วนะคะ เขาให้สร้างโรงเลื่อยไม้นะคะทุกคน เราสามารถสร้างโรงเลื่อยไม้ได้แล้วนะคะทุกคน ทีนี้เรามาสร้างแถวๆบริเวณที่กระท่อมป่าไม้ของเราดีกว่านะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราตัดไม้เสร็จแล้วเราก็สามารถส่งต่อที่โรงเลื่อยไม้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างตรงนี้บริเวณใกล้ๆ เพราะฉะนั้นเราตัดต้นไม้นี้ออกก่อนนะคะ ตัดต้นไม้บริเวณข้างๆนี้ออกก่อน และเราจะนำโรงเลื่อยไม้เนี่ยมาวางไว้ตรงบริเวณนี้นะคะ โอเค นี้ตั้งได้โดยไม่ต้องตัดต้นไม้ก็ดีนะคะทุกคน ทีนี้เราก็หยิบยืมคนจากปราสาทนะคะ มาช่วยสร้างบ้าน สร้างโรงเลื่อยไม้ของเราเลยนะคะ อยู่ๆฝนก็ตกค่ะทุกคน เราอยู่ในช่วงฤดูฝน ฤดูร้อนของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ต่อไปนี้นะคะ เราอาจจะต้องเจอกับภัยธรรมชาติต่างๆที่เข้ามานะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะต้องรับมือกับภัยธรรมชาติต่างๆที่เข้ามาด้วยนะคะ ตอนนี้ประชากรของเราก็ยังว่างอยู่2คนนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือสงสารประชากรของเรามาก เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว นี่ฝนหยุดตกแล้วค่ะทุกคน แดดออกแล้วค่ะ แต่ว่าเรายังสร้างโรงเลื่อยไม้ เสร็จแล้ว ตอนนี้โรงเลื่อยไม้ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี้เรารับรางวัลจากภารกิจได้เลยนะคะ โอ้โห เราได้ไม้เพิ่มมา 20 แล้วก็หินอีก 30 ค่ะทุกคน เราสามารถสร้างพัฒนาอาณาเขตของเราได้อีกนะคะ quest ใหม่ของเรามาแล้ว โอ้โห เราสามารถสร้างตลาดได้แล้วค่ะทุกคน สร้างตลาดก็มีได้เสื้อผ้าแล้วก็สร้อยทองนะคะ เป็นรางวัลด้วยค่ะทุกคน ทุกคนรู้ไหมคะ ถ้าเราสร้างตลาดในพื้นที่บริเวณปราสาทของเรานะคะ ใกล้ๆกันเราก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนนะคะ สิ่งของให้กันและกันได้ด้วย ได้ทั้งเงินแล้วก็ได้สินค้าด้วยนะคะ ตลาดของเรานะคะ สามารถจุคนได้ 50 คนค่ะ และก็สามารถแลกเปลี่ยนสินค้านะคะ ได้ 100 ชิ้นเลยนะคะ ต่อครั้งค่ะ พื้นที่ตลาดของเรานะคะค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็ใช้เวลาในการสร้างก็ค่อนข้างนานนะคะ ส่วนอะไรอะเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์การก่อสร้างแล้วก็เงินที่ใช้ในการสร้างตลาดหนึ่งที่นะคะก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะสำหรับการที่เราเป็นท่านเจ้าเมืองใหม่แล้วก็สร้างอาณาเขตใหม่นะคะทุกอย่างเริ่มต้นจากศูนย์นี่คือก็ เราต้องขนขวายหาทรัพยากรอยู่บ้างด้วยนะคะก็คือ1ก็ต้องมีต้นไม้ใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็หินถึงว่าเราจะได้รางวัลจากการทำภารกิจได้มาบ้างเราก็ยังอาจจะไม่พอนะคะก็ต้องเพิ่มอีกนะคะต้องหาเพิ่ม <laughs> อะไรเนี่ย
โมโหอะไรแล้วฮะฉันโมโหแล้วฉันเหนื่อยแล้วนะฮะใช้แต่งงานฉันตลอดเลย
ใจเย็นนะทุกคน <laughs> ใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบ้านเมืองของเราก็เจริญรุ่งเรืองแล้วค่ะ อ่ะค่ะทุกคนทีนี้เรามาดูตลาดของเรานะคะพื้นที่ตลาดของเราค่อนข้างใหญ่นะคะทุกคนใช้เวลาการก่อสร้างคือนานพอสมควรนะคะ แล้วคนก่อสร้างของเรานะคะก็นำวัตถุดิบนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้หรือแผ่นไม้นะคะไปก่อสร้างนะคะและในเมืองของเรานั้นก็มีกระท่อมตัดไม้ด้วยนะคะทุกคนเราก็จะต้องเดินนะคะไปหยิบไม้นะคะหรือแผ่นไม้นะคะเพื่อไปก่อสร้างได้เลยนะคะนี่ดูสิคะว่าบ้านเมืองของเรานะสามารถที่จะไม่ต้องไปซื้อไกลก็คือสร้างเองได้โดยวัตถุดิบธรรมชาติหรือทรัพยากรที่มีอยู่ในอาณาเขตของเรานะคะในอาณาจักรของเรานี่คือมีเพียบเลยค่ะทุกคน
A few moments later.
และแล้วตลาดอาณาจักรของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกอย่างไม่ว่าจะสร้างอะไรเราก็ต้องใช้เวลานะคะ เมื่อเราสร้างตลาดของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็รับรางวัลจากภารกิจได้เลยนะคะ ดูเหมือนว่าประชากรของเรานะคะยังว่างงานอีกหนึ่งคนนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดสรรหาให้เขาทำงานที่เหมาะสมนะคะ ตอนนี้เรามาดูกันว่าทรัพยากรของเราที่มีอยู่นั้นมีอะไรบ้างนะคะอ๋อมีไม้มีหินนะคะ มีปลาและผลไม้นะคะ ตอนนี้เราต้องการที่จะเพิ่ม อาหารนะคะให้แก่ประชาชนของเรานะคะ แล้วก็ขายอุปกรณ์วัสดุนะคะ แล้วก็วัตถุดิบที่เรามีอยู่นะคะ แบ่งขายไปส่วนหนึ่งนะคะ ดูจากยอดนะคะ ดูได้เลยว่าเราจะได้เหรียญนะคะ เพิ่มขึ้นมาเพราะเราขายไปส่วนหนึ่งนะคะ เราก็แบ่งขายตามความเหมาะสมด้วยนะจ๊ะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทรัพยากรของเรานะคะ ยังไม่เพียงพอที่จะเอาไปขายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ไว้ขายรอบหน้าได้จ้า ได้รับรางวัลจากการทำภารกิจความเจริญก้าวหน้าของอาณาจักรของเราด้วยนะคะ อ๋อ ต่อไปนะคะก็สร้างถนนหนทางให้แก่ชาว Townsmen ของเราแล้วล่ะค่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะให้เราสร้างถนนหนทางทางเดินนะคะ เพื่อความสะดวกสบายแก่ประชาชนของเรานะคะ 2 ทาง 2 เส้น 2 สายอะไรทำนองนี้ ฉะนั้นเราจะสร้าง บริเวณทางที่ประชาชนของเรานะคะ ไปตกปลานะคะ ก็เป็นเส้นทางเนี้ยที่เราคิดว่าจะทำให้เขานะเพื่อความสะดวกสบาย เพราะว่าทางเนี้ยยังไม่มีทางตัดทางผ่านไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้ประชาชนตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะเราจะทำอีก2เส้นใช่ไหม เอ้ย เส้นหนึ่ง ทั้งหมด2เส้น เราก็ทำทางที่ไปทางหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะคะ ไปทางหมู่บ้าน ต้องทางนี้ ใช่ ใช่ทางนี้ เนี่ยเขาใช้เงินประมาณ 36 เนี่ย เราดูได้นะคะ ว่าเราจะใช้มงกุฎในการจ่าย หรือว่าจะใช้เหรียญในการจ่ายนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราสามารถอัปเดตจากพื้นดินหรือจะเป็นพื้นปูนพื้นไม้ก็ได้นะคะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็หยุดพักกันก่อนนะคะ ใครที่ชอบเกมนี้นะคะ และอยากให้ทำคลิปต่อเร็วๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ใครที่ชอบก็คอมเมนต์เข้ากันมาเยอะๆด้วยนะคะ ส่วนในวันนี้อาณาจักรแห่งเมือง Townsmen ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ